ดูครับ นี่หมอก อยู่ทุ่งนาบ้านผม ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกาแล้วโอ้โหดูหมอก 7 นาฬิกาแล้วหมอกยังเยอะ เยอะมากหนามากเลยครับ ดูครับ โอ้โห ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะอะไร ผมอยากจะบอกว่าที่บ้านผมหนาวแล้ว โอ้โหหมอก มองไปข้างหน้าไม่เห็นเลยครับ โอ้โห มีแต่ ต้นข้าวแล้วก็หมอกโอ้โห โอ้โหหมอกหนามากเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาขับมอไซค์ไปดูเรื่อยๆ โอ้โห สวยมากเลยครับทะเลหมอก โอ้โห ผมก็เพิ่งได้มาอยู่ โอ้โหโทรศัพท์ผมมีน้ำด้วย โอ้โห โทรศัพท์ที่ถ่ายมีน้ำด้วย โอ้โหนี่หมอกสุดยอดเลย โอ้โห ผมต้องขอถ่ายจบเพียงเท่านี้ผมหนาว กลับบ้านก่อน